เจริญสุขเจริญธรรม วันนี้พามาชมแปลงแตงคุณยายเอ๋ ก็เป็นผลผลิตที่ปลอดสารพิษ อนุโมทนากับคุณยายเอ๋อย่างยิ่งเลย ก็มาปลูกแตงไว้ ตอนนี้ก็ลูกโตๆ แตงบ้านนาสินวล ปลอดสารพิษ คุณยายเอ๋กำลังใส่ปุ๋ยอยู่ ผักปลอดสารพิษ ลูกโตสวยงามมากเลย นี่เป็นผลงานของคุณยายเอ๋
อันนี้ก็น้อยเก็บอยู่สองหน่วยอาจารย์
ว่า
หน่วยใหญ่นี่
นี่ลูกเล็ก นี่กำลังออก เยอะแยะเลย อีกลูกหนึ่ง อนุโมทนากับคุณยายเอ๋ที่ตั้งใจปลูกและก็มาดูแลนะ ก็ขอให้ผลผลิตนี้ ได้สู่ญาติโยมที่มาวัด ได้ทานผักปลอดสารพิษ ด้วยกันทุกท่าน นี่เป็นผลงาน ลูกที่สวย เจริญพร